สามีบอกว่ากินข้าวอิ่มแล้วให้ไปเอาหญ้าให้ลูกๆตั๊กแตนแหน่เด้อว่าซั่นว่าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นคาไปตัดหญ้าให้ควายพอแต่สามีใช้นางก็แล่นลิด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 ตำใส่หญ้าเลยตั่วพี่น้องพู้นน่ะมัดใหญ่ปานใดก็แบกไปไหวค่ะเป็นคนเว้าง่ายเป็นคนปากบ่ยากจักเม็ดแล่นลิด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 ย้านแต่เขาบ่ใช้พี่น้องบักไข่เจียวก็แล่นไป ให้กำลังใจไปมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมครอบครัวแม้แต่มาให้อ่าอาหารตั๊กแตนนี่บักไข่เจียวมันก็แล่นนำเดะค่ะมันก็เฮ็ดนำมันก็น่ารักคือหยังนี่ตั๊กแตนนี่เป็นอิหยังที่กินง่ายเลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องแค่เอาหญ้าป้อนไปให้มันบึบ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 นี่มันบ่ต้องกินน้ำบ่ต้องป้อนน้ำบ่ต้องให้อิหยังทั้งสิ้นค่ะเอาหญ้าอย่างเดียว บัดทีนี้คอกก็ใหญ่ใหญ่เฮาก็เดมือบ่ถึงบัดทีนี้ตายตายตายซุมหมู่ทางนั้นเฮ็ดจั่งใดสิได้กินเอาเฮาก็มุดเข้าไปอยู่นำกันพู้นละเอาไปให้มันกินอยู่ทางนั้นเลี้ยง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 ไว้มันค่อยบ่ญาดกันค่ะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดแล้วแล้วก็ออกมานั่นตั่วเสร็จสิ้นภารกิจเอาหญ้าให้ตั๊กแตนสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้อง